สวัสดีครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็น One UI ห้า บนสมาร์ทโฟนของ Samsung ซึ่งตอนนี้ทยอยปล่อยให้ผู้ใช้ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วบนเครื่องในรุ่นที่รองรับ การอัปเดตครั้งนี้มาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่ๆที่น่าใช้มากมาย หนึ่งในนั้นคือคุณสมบัติในการดึงและสแกนข้อความจากรูป ที่ทำให้เราสามารถ ก๊อบปี้ ข้อความทั้งหมดที่อยู่ในรูป หรือเลือกเฉพาะข้อความที่ต้องการ แล้วนำไปวางในแอปอื่นๆ เพื่ออ่านแก้ไขและใช้งานได้ง่ายๆ หรือแชร์ได้ตามต้องการเลยครับ วิธีการใช้งานก็ทำได้ง่ายๆ ทำได้ทันที ไปดูวิธีกันเลยครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอป Gallery แล้วเปิดรูปที่ต้องการ บนรูปที่รองรับการดึงและสแกนข้อความ เพื่อนๆจะเห็นปุ่มตัวอักษร T สีเหลืองในวงกลมสีเทา แสดงขึ้นที่มุมด้านล่าง บอกให้ทราบว่ารูปนี้รองรับการดึงและสแกนข้อความ ให้แตะบนปุ่มรูปตัว T ได้เลยครับ ระบบจะสแกนข้อความทั้งหมดในรูป รวมถึงข้อความที่อยู่ในรูปอีกทีก็สแกนได้ สังเกตได้จากไฮไลท์ที่แสดงขึ้นมาล้อมรอบข้อความทั้งหมด จากนั้นเพื่อนๆสามารถแตะบนไฮไลท์ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา เราสามารถเลือกคำสั่งเลือกทั้งหมด เพื่อเลือกข้อความทั้งหมดที่สแกนได้ หรือแตะแล้วลากเพื่อเลือกเฉพาะข้อความที่ต้องการก็ได้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วแตะคัดลอก จากนั้นเราสามารถเปิดแอปที่ต้องการ แล้ววางข้อความที่สแกนมา เพื่อทำการแก้ไข ปรับแต่งหรือแชร์ได้ง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าข้อความที่เราเลือกมาทั้งหมดเลยครับ สามารถเลื่อนดูอ่านปรับแต่งแก้ไขข้อความได้ อย่างไรก็ตามคุณสมบัตินี้ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ถ้าเราเปิดรูปที่มีข้อความในภาษาไทย แม้ว่าปุ่มรูปตัว T จะแสดงขึ้นมา เมื่อเราแตะบนปุ่มเพื่อทำการสแกนจะเห็นว่าไม่ใช่ข้อความทั้งหมดที่สแกนได้ และเมื่อเราลอง Copy ข้อความทั้งบางส่วนหรือทั้งหมด แล้วนำไปวาง ตอนนี้ข้อความจะเป็นตัวหนังสือแปลกๆ ไม่สามารถอ่านได้สำหรับตรงนี้คงต้องรอให้ทาง Samsung พัฒนาแก้ไขต่อไป เพื่อให้รองรับภาษาไทยครับ ทำได้เมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบเลยครับ เพื่อนๆติดตามข้อมูลใหม่ๆได้ที่นี่ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ